อยากจองคิวดูดวงกับอาจารย์อลิสาต้องทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นกดเข้ามาในแชทแล้วกดปุ่มจองคิวหรือพิมพ์คำว่าจองคิว จากนั้นให้เลือกบริการดูดวงที่ต้องการพร้อมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เมื่ออ่านรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เลื่อนขึ้นมาเพื่อกดปุ่มจองเวลาดูดวงเพื่อเช็คคิวได้เลย หลังจากกดปุ่มเข้ามาแล้วจะเข้ามาสู่ระบบจองให้เลือกรูปแบบการจองแล้วกดจองเลย ในนี้จะมีให้เลือก หนึ่ง คิว สอง คิว พร้อมรายละเอียดให้ดู จากนั้นเลือกวันที่และเลือกเวลาที่ต้องการ เมื่อเลือกวันเวลาเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มจอง หากต้องการจองเพิ่มให้กดปุ่มจองเพิ่ม แต่หากไม่ต้องการจองคิวเพิ่มให้กดยืนยันการจอง จากนั้นอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยเลื่อนขึ้นมาเพื่อกรอกข้อมูลให้ครบด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้เลื่อนลงมากดปุ่มยืนยัน ต้องชำระเงินภายใน สิบสอง ชั่วโมง อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยอีกครั้ง กดปุ่มคัดลอกเพื่อออกไปโอนเงิน จากนั้นให้กลับเข้ามาอัปโหลดสลิปแล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลย แคปหน้าจอเพื่อเป็นหลักฐานหรือว่าจะดูสรุปการจองเข้ามาในแชทแล้วก็สถานะยืนยันตามนี้เลย อยากมีระบบจองแบบนี้ทักเลย